สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมในเกม Modern Warship ฮะ ก็เรียกได้ว่ามีการอัปเกรด อัปเดตต่างๆเข้ามามากมายฮะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเรือหรือปืน วันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับผม แต่ผมจะมาลองเล่นกันเลยฮะ หลังจากที่ห่างหายไปนานครับผม แทบจะไม่ได้เล่นกันเลยละ วันนี้จะมาดูสิครับผมความรู้สึกในการมาเล่นครั้งแรกหลังจากที่มีการอัปเดตต่างๆมาแล้วฮะ อาวุธปืนเครื่องบินของผมยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ๆแต่อย่างใด จะมาทดสอบลองเล่นกันก่อนครับผมแม่แต่ที่แน่ๆคือภาพสวยงามฮะ ภาพสวยงามจริงๆครับผม แล้วก็แน่นอนครับ ผมจะพยายามหาเวลา stream นะครับผมในช่อง RSG หลังสตรีมเกมนะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยถามกันมาพอสมควรพี่เล่นเกมเรือไหมอะไรไหมแบบนี้นะครับ นี่ฮะภาพบอกเลยว่าสวยกว่าแต่ก่อนนี่มากๆเลยรายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยชัดเจนเลยอ้าวพังไปแล้วหนึ่งลำครับนี่ครับ จรวดนะฮะการบินการอะไรนี่แบบ แม่ นี่ฮะเวลาจะยิงตอร์ปิโดครับมีการยกตัวขึ้นแบบนี้ด้วยนะเฮ้ย เป็นอะไรที่สวยงามครับผมบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องจริงๆฮะ นะครับแต่ที่แน่ๆก็คืออย่างที่บอกฮะ มีส่วนดีแล้วต้องมีส่วนเสียครับส่วนเสียก็คือโปรโมชั่นเนี่ยแพงมากๆนะ ไม่ค่อยจะลดราคากันเลยทีเดียวนี่ยิงเป็นสายแบบนี้เลยทุกคน ก็เรียกได้ว่า สวยงามครับ นี่ครับเวลาจะยิงตอร์ปิโดปุ๊บเขาจะยกตัวขึ้นแบบนี้นะเป็นมุมกล้องครับผม เออสวยอ่ะนี่ครับอือหือ เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ดีครับก็จะมาเล่นให้เพื่อนได้รับชมฮะแล้วก็จะมาคุยถึงความรู้สึกต่างๆครับ อุ้ยแตกเลยฮะ ว่าเล่นใหม่ๆเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะ จากที่เล่นตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการทำ damage ที่รุนแรงนะแล้วก็ นี่ครับนิดเดียวแตกเลย นะครับรู้สึกว่า damage ในแต่ละลำเนี่ยแต่ละจรวดแต่ละลูกเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะแต่ละคน ตอนนี้ก็เหมือนเดิมฮะ ทีมของเรานั้น แตกไปแล้วสองลำครับส่วนคู่ต่อสู้ก็สองลำเช่นเดียวกันนะ เฮ้ยก็เรียกได้ว่าก็ยังดูรู้สึกธรรมดายังชิวๆอยู่นะ นี่ครับเครื่องบินของเราก็บินลาดตระเวนนะเป็นเครื่องบินขับไล่ อันนี้ครับ ลองดูกันบ้างครับว่าโดรนจะมีความเปลี่ยนแปลงขนาดไหนนี่ เวลายิงขีปนาวุธมันจะยิงจากใต้ท้องใช่ไหมฮะมันก็จะยกตัวขึ้นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นปืนกลมันก็อยู่ในแนวปกติฮะ แม่เป็นอะไรที่ดีครับยิงครับชัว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 แบบนี้ นี่ missile ไปแล้วครับผมบุ้ม ยิงขีปนาวุธครับ ขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์ฮะ จัดเข้าไปหนึ่งดอกครับเต็มๆฮะ ถึงกับแตกกันเลยทีเดียว นี่ฮะตอนนี้โดนผมโดนยิงอยู่นะ เพื่อนสังเกตดูให้ดีนะครับผม นี่ฮะโดนมันจะฟื้นฟูเลือดตัวเองได้นะครับนี่ครับโดนยิงโอ้โห โดนลำไหนยิงไม่ทราบครับแต่ว่าเลือดลดครับ ลดมากๆตอนนี้พลังชีวิตใกล้เต็มแล้วทุกคนนี่ครับ ทีเดียวแตกฮะบอกได้เลยครับผม เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ทราบว่าโดนอะไรเข้าไปฮะ หนึ่งทีนี่คือแตกเลยฮะเลือดโดนเต็มๆนี่ไม่ใช่น้อยนะครับโดนผมอัปเกรดมาแล้วนะ เฮ้ย นี่แหละครับ อย่างที่บอกครับของใหม่ครับตอนอ้าว พอตัดมาดูเรือของเราอีกทีตอนนี้เราโดนลุมเสียแล้วครับเพื่อนของเรานั้นเดสมอลเล่ไปหมดแล้วครับเหลือเราลำเดียวครับ งานเข้าแล้วฮะ บอกได้เลยว่างานเข้าแล้วครับ นะครับนี่ฮะสวยงามครับ detail ต่างๆสวยงามนะมีสีสันมากขึ้นโอ้โหโดนยิงครับ นี่ครับเลือดนี่ครับโดนเต็มๆครับครึ่งหลอดกันเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ผมลองดูก่อนนะ ว่ามือมันหนักหน่วงขนาดไหนครับตอนนี้หิวเลือดแล้วโอ้โหโดนอีกทีฮะ ปล่อย flare ไม่ทันครับ โดนอีกแล้วฮะ นี่ครับโดนนิดหน่อยถึงกับเหลืองกันเลยทีเดียวผมเองก็มาลืมกดเข้าไปดูนะครับผมไม่ได้กดเข้าไปดูว่าคู่ต่อสู้นั้นเป็นใครนะ แต่โอ้โหเรียกว่า damage เนี่ยหนักหน่วงฮะนี่ครับโดนครับ โดนสารพัดฮะไฟลุกแล้วครับ เอ้ยทำสวยอะไฟลุกครับผมเรียบร้อยฮะ นะครับเกมแรกก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะ นะครับเดี๋ยวเราลองดูกันอีกหน่อยครับเพราะว่านานๆมาเล่นทีนะก็เรียกได้ว่าให้จุใจกันไปเลยทีเดียว ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ นะครับแล้วผมก็จะหาเวลาว่างในการ stream นะครับผมในช่วงเวลากลางคืนนะ เพราะว่าผมเนี่ยทำงานนะครับผม ทำงานตั้งแต่ตอนเช้าเลิกก็ห้าหกโมงเย็นเนาะ จะ stream แต่ละเกมได้นั้นต้องเริ่มตั้งแต่ประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็จะมีวันอาทิตย์นะที่หยุดหรือวันไหนที่หยุดผมก็จะมา stream ตอนกลางวันครับ เกมที่ stream ก็แน่นอนครับ ถ้ามันช่วงวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์ นะครับช่วงวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสคือวันธรรมดาเนี่ย stream แค่วันละเกมเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเอ่อเป็นวันศุกร์ นะครับเอ้ยไม่ใช่วันศุกร์สิวันเสาร์อ่าวันเสาร์หรือวันที่ผมก่อนจะหยุดงานเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับผมอันนั้นผมจะ stream ดึกหน่อยครับ เพราะว่าผมมีเกมเอาชีวิตรอดอย่าง อ่าอะไรนะลืมชื่อเลย Life After ครับ นะครับที่น่าเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับที่จะ stream ตอนดึกๆแล้วก็เกม World of Tank ด้วยฮะ นะครับตอนนี้ผมก็ไล่ stream เกือบหมดแล้วนะ Match Arena ครับ นะครับผมก็สรุปง่ายๆครับเกมละสองวันนะบอกได้เลยครับเกมละสองวันนะตอนนี้ผมกำลังจัดจับลำดับอยู่นะครับ อาจจะเป็น Modern Warships สองวัน นะครับแล้วก็ Match Arena สองวัน แล้วก็ Modern เอ่อ Modern Warships ไปแล้วเนาะอ่า World of Tank สองวันครับ ส่วนวันเสาร์นั้น ก็อาจจะเป็น War Robot ครับ วันเสาร์เป็น War Robot ตอนกลางคืนนะ แล้วก็ตอนดึกๆอาจจะเป็นเอ่อเกมนี่ฮะ Life After ครับ วันอาทิตย์ตอนเช้าครับผมแน่นอนฮะ Mini World ครับ นะครับ Mini World เราจะเล่นกันวันอาทิตย์ตอนเช้านะ อ่าแล้วก็ตอนบ่ายผมก็จะพักผ่อนสักหนึ่ง สักนิดนึงครับผม ก่อน เราก็มีประมาณนี้นะครับ โปรแกรม เดี๋ยวผมจะจัดโปรแกรมเอาไว้ให้นะครับ แต่ถ้าวันไหนผมไม่ว่างหรือติดงานเนี่ยติดธุระก็ข้ามไปเลยนะฮะก็จะไม่ได้ stream ครับผม ก็อาจจะไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าโอ้โหตอนนี้ยิงกันอย่างเมามันนะฮะตอนนี้ไอพ่นของเราโดนระเบิดครับ แตกไปอีกหนึ่งฮะภาพคล้ายๆเดิมเลยนะครับผมเหมือนกับเกมแรกเลยฮะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับผมผมรู้ตัวแล้วครับ ว่าทีมของเรานั้นแตกไปสองคู่ต่อสู้สองครับตอนนี้ผมเลื่อนเรือไปด้านหน้าครับ เพื่ออยู่ในที่ปลอดภัยนี่ ก็บอกได้เลยว่าถ้า กลับมาเล่นใหม่นี่ก็ความรู้สึกดีนะครับความรู้สึกดีฮะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็ยังเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่นะครับผม นะฮะ เพราะว่าผมชอบเรือบรรทุกเครื่องบินมากๆเลยเรือดำน้ำเนี่ยบังคับไม่ค่อยเก่งนะเวลาลงใต้น้ำแล้วมองอะไรไม่ค่อยเห็นครับบังคับบังคับไม่ค่อยถนัด นะครับ ก็กลับมาเล่นใหม่ฮะเป็นอะไรอะไรที่ สวยงามครับผม สุดยอดกันเลยทีเดียวส่วนเพื่อนๆที่ยังเล่นอยู่นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลย ว่าอยากให้ผม stream เกมนี้ไหม ชอบเกมนี้ขนาดไหนทำไมคุณถึงชอบเกมนี้ครับ นะฮะคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ ส่วนผมเองเนี่ยก็อย่างที่บอกครับมันค่อนข้างอิสระในการบังคับครับภาพสวยงาม นะฮะ อาวุธยุทโธปกรณ์ก็มีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็เลยทำให้ผมรู้สึกชอบเกมนี้นะเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาครับ ได้หมดครับถ้าสดชื่นแต่คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับผม แล้วก็มาเล่นด้วยกันครับ นะฮะ เกมนี้เล่นด้วยกันแน่นอนครับผมไม่เน้นข้อมูลฮะ stream เล่นด้วยกันอย่างเดียวครับ ไม่มีข้อมูลในการนำเสนอครับส่วนคลิปนั้นอาจจะเก็บภาพการเล่นสนุกๆมาให้เพื่อนและรับชมฮะ แล้วก็พูดถึงการอัปเดตใหม่คร่าวๆเท่านั้นครับ เพราะว่าผมหลายเกมแล้วเนาะข้อมูลค่อนข้างไม่ไหวครับโดนครับออกทำงานฮะ คู่ต่อสู้เหลือลำเดียวแบบนี้ไม่น่ามีปัญหาครับผม นะครับ สำหรับการมาเล่นใหม่ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะที่ยังติดตามรับชมกันอยู่ครับผมอุ้ยเกือบชนครับแหม่กลับตัว เกือบชนกันเลยทีเดียวครับคู่ต่อสู้เหลือลำเดียวแล้วครับผม ไม่น่ามีอะไรครับมากไปกว่านี้ สำหรับเกมเกมนี้ครับก็เรียกได้ว่าลองกันสองเกมฮะ นะครับ แล้วต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะคลิปต่อไปเนี่ยผมจะลองมาเล่นเรือดำน้ำบ้างครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ นะครับ แหม่มันเลยฮะ นี่ยังไงก็สามลุมหนึ่งครับเป็นอะไรที่ดีฮะ สามลุมหนึ่งครับสามลุมหนึ่งอ่าฮ่า สวยงามครับตอนนี้โดรนเรากำลังจะแตกฮะต้องกลับไปเติมเลือดครับเติมกระสุนครับ ไอพ่นเนี่ยโดนยิงแล้วฮะไฟลุกเขาเรียกว่าไฟจุดตูดนี่นะครับ นี่พอซ่อมแซมเริ่มซ่อมแซมตัวเองปุ๊บอาการบาดเจ็บก็หายไปอ้าว แม่เครื่องบินขับไล่ของเรานั้น มาเติมกระสุนซะก่อนฮะต้องรอคูลดาวน์ครับไม่เป็นไรครับเกมจบลงไปเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลย นะครับผมโอเคครับผมสำหรับการเล่นวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วจะมาลองเรื่องเกี่ยวกับเรือดำน้ำให้เพื่อนได้รับชมครับ ว่าการเล่นเรือดำน้ำเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงและภาพเป็นยังไงบ้างเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม